V5 ครับน้องทีครับ
โอ้ยน้องที
ว่าไงครับ
วีคนี้น่าเป็นห่วงของเพลงโจทย์ที่เขาได้ครับ
ทำไมเราเต้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราบอกบางทีก็ไปตาม feel เลยลูกไม่ต้องคิดเยอะ
ทีแบบว่ารอเธอกันละละละ
รู้สึกว่าจังหวะเขายังไม่สัมพันธ์กับ จังหวะจักรวาล V6 ซานิ
ซานิชอบหลบมุม แต่พอให้โชว์ก็เต็มที่
ประมาทนิดนึงประมาทไปกับเพลงไปนิดนึง
แต่ตั้งแต่กิจไม่อยู่ไม่รับมุกกันเนี่ยเขาจะไปคู่กับอีกเนาะ
อีก
ซานิไม่ค่อยน่าห่วง
ไม่ห่วง
เขาเอาตัวรอดได้เขารู้หน้าที่รู้วิธีทาง V8 น้องแม็ค
ความฉลาดของเขาก็คือเรื่องการตีความเรื่องอะไรเนี่ยเขาค่อนข้างเห็นเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ ดึง
เรื่องราวต่างๆประสบการณ์ในชีวิต
ขึ้นมาได้
แต่ในแง่ของนักแสดงก็ยังน่าห่วง
ยังครับ
ยังอ่อนแอ
ห่วงหล่อยังไม่กล้าแบบทลายอะไรบางอย่างยังมีด้านเดียว
เท่าที่อยู่กับปอยนะเขาจะตั้งใจแล้วก็สังเกตว่าโอเคเขายอมเขาพร้อมที่จะรับอ่ะ
ครับ
ก็แก้ไขได้ในระดับหนึ่ง
ต่อไปนุกนิก V9
เป็นเด็กร้องเพลงฝรั่งดีมาก น่าจะดีที่สุดนี้เท่าที่เคยฟัง แล้วก็เหมือนเขาก็รู้แต่เขาก็ชอบบอกว่า ไม่ดีค่ะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้มันเป็นอะไรของมัน
ใช่ค่ะ
แต่ดูในบรรดาก็จะดูดราม่าที่สุดแล้วสำหรับกว่าทุกคน
เป็นดราม่ามาก
เดี๋ยวว่าดูเป็นดราม่ามาก
แต่เป็นดราม่าที่
แต่น่าสนใจอ่ะแต่ก็น่าแต่น่าดูเขานะครูเขาน่าสนใจทำอะไรต่อไป
ต่อไปน้องแอนV10
ตอนนี้นะคะแอนก็ยังกังวลอยู่ดีอ่ะ ไม่รู้จะกังวลอะไรนักหนาจริงๆเขาร้องเพลงได้ดีอยู่แล้วนะคะก็บอกเขาว่าเฮ้ย การที่ว่าเราร้องเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยถ้ามันจะแบบเพี้ยนนิดเพี้ยนหน่อยไปสักสองสามคำอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายมันทำให้มันมีความสุขเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามจูนซานี่ก็จูนอิดก็ช่วยช่วยกันอย่างเงี้ยก็หวังว่าน้องจะคลายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
เราเปลี่ยนความคิดนั่นแหละว่าอาทิตย์ที่แล้วเราบอกว่าแอนแบบเป็นคนเต้นไม่เป็น แต่พอทำปุ๊บสวยเลย ไม่แล้วพี่รักแอนมีทักษะในการเต้น
แท็บบี้
แท็บเขาไม่ห่วงอะไรเลย คือเขาชอบอะไรเขาชัดเจนแล้วเขาบอกไปเลยว่านี่คือจริงที่เขาเป็นอย่างนี้เราชอบแบบเนี้ยเขาแบบแล้วเขาก็จิ้มไปเลย เรารู้สึกว่าเออเขาเป็นคนเปิดเผยแล้วเขาเป็นคนตั้งใจ
V12 V สุดท้าย เขาเป็นผู้ชายที่เราเห็นหลายแง่มุมมากที่สุดใน 4 คนตอนนี้
ใช่
คือจะมีมุมเสียฟอร์มมุมตลกมุมบ้าอะไรเงี้ยบางคนยังไม่ค่อยเปิดออกมา
ตากล้าเต้นกับเพื่อนๆตลอดเลย ตอนนี้คือในคลาสก็จะแบบขี้เล่นมากขึ้นชวนคุยมีมุก
หน้าในคลาสเต้น
น่ารัก
ให้เลือกเหลือโคโยตี้ก็จะเอาโคโยตี้นะ เขากล้านะเขาจะเลือกเป็นโคโยตี้
ทุกอย่างก็เริ่มไปในแนวโน้มที่ดีขึ้น ที่เราจะได้เห็นชัดๆขึ้นกับ week 3เพราะว่า อะไรอะไรมันยากอะไรเงี้ย
เรามาวอไปก่อน
แล้วก็ แล้วเราก็อยากให้แบบว่าเขาคงจะแบบ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีกับวีค3นะวีคนี้ผมก็ไม่ห่วงแล้วล่ะ
มาถึงช่วงเวลาที่หลายคนลุ้นค่ะ การซ้อมใหญ่ในบ้านก่อนขึ้นโชว์จริงในวันพรุ่งนี้ แม้แต่ละคนก็พยายามร้องกันอย่างเต็มที่ มีหลายคนที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็มีบางคนออกอาการแผ่วไปบ้าง แต่ดิฉันรับประกันเลยนะคะว่าคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้ น้องๆทุกคนทุ่มเต็มร้อยอย่างแน่นอน ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆอีกคนด้วยละกันนะคะ สู้ๆค่ะ
รักเธอรักที่อะไร ตับไตไส้พุงหรือรักถึงแดงฉันดู สวยดี
ไม่อะค่ะมันจะมีหลุดปากอยู่หลายที่นะรู้สึกว่ามันหวานไปนิดนึง มันเลย ดูไม่ค่อยสนุกค่ะ
ไม่ขี้เล่น
ไม่ขี้เล่น
โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า
นะคะสนุก แล้วก็ มีความคิดเขารู้ว่าเวลามูฟไปอ่ะจะมีท่าทางอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าอย่าลืมนะสนุกแล้วก็ต้องสวยด้วยนะ
วันนี้ ก็ดีขึ้นแต่ว่ายังสามารถเติมได้อีกนะซานินะก็คือออกกำลังกายให้มากขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะดีขึ้นแล้วแต่มันก็ยังมีช่วงกราฟตกอย่างที่คุณครูบอกนะคะ
โอ้เธอจะซินเดอเรลล่าเธอเอาแต่ละละลาโอ้เธอจะซินเดอเรลล่าฉันคงกลับมานอนด้วยมือเปล่า โอ้
ร้องอย่างนี้ก็ดีเนอะ มีแบ่งช่วงบ้างพอไม่ไหวก็หยุด ดี
ต้องแบบรัดคำ
ใช่มีอารมณ์กว่าเดิมอันนี้เราชอบ
ชอบน้องทีเก็บจังหวะมากเลยเนอะคอยเธอมาหรือแบบเวลาที่แบบมีท่อนที่เราเขาเก็บจังหวะหมดเลยทุกคำ
มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวง หลอกตาที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจ
แอนเลือกใช้พื้นที่เรารู้สึกว่าเท่มากคือดีอ่ะคือไม่ต้องเดินเยอะเดินเท่าที่จำเป็นแล้ววิธีการเดินการหยุดมันคมอ่ะ
ตอนนี้คือดูแล้วเปลี่ยนไปเป็นแอนที่แบบดูมีพลังมากอันนี้คือชอบตีโจทย์แตก
ยังพอใจที่จะตามค้นหา ว่าคนดีๆที่มีรักจริง อยู่ที่ไหน
พลังเพิ่งมาตอนหลังอ่ะแต่ช้าไปหูเกือบจบแน่ฝ่าหนูจะมานะคะส่วนเรื่อง improvise ต่างๆครูปอยชอบนะเพราะ มาก
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักให้ไม่ต้องหวังอะไร
คำกระชับขึ้นแต่บางตัวไม่ชัดเป็นฝรั่งอยู่ แล้วก็ชอบ feel หลังจากโอ้เดินทางเสร็จแล้วโอเคหมดเลย
เป็นแฟนกับฉัน กฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง ข้อที่สองก็คือห้าม
เดี๋ยวเราต้องตั้งใจแบบไปเน้นที่ร้องบ้างอะลูกตอนนี้ประโยคดีมากเลย ชัดดีกว่าเดิมเยอะไม่เป็นอาราเล่แล้ว ตอนร้องอะแต่พอมันกระโดดเป็นอาราเล่เนี่ยมันก็พากันไป
เต้นแค่ตอนที่เกิดทีก็เฉพาะ
คอรัสก็ได้
เฉพาะช่อง
ความรักคือการให้ไป เพิ่งจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารักเธอ
เสียงเพราะมากอยู่แล้วนะ จริงๆแบบเสียงมันเพราะมันชวนฟังอ่ะคราวนี้มันคงต้องแบบมีตอน หน้าตาท่าทางเข้ามาประกอบให้มันดึงดูดนะคะ
อยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่รักแค่นี้ง่ายง่าย
ดูดีมากเลยทำไมไม่เชื่อมั่นว่าตัวเองดูดีดูดีอ่ะ หุ่นก็ดีสวยอ่ะ
บอกอยู่เหมือนกันว่า อย่าไปคิดว่าตัวเองแบบว่าอุ้ยฉันแย่หรือเปล่านู่นนี่นั่นจริงๆนะหนูเป็นคนที่ มีพลัง
ดูดีเลยแบบดูดีมาก
เป็นคนที่แบบว่า ครูอยากดูไปจนจบอ่ะดูแล้วมันเพลินอ่ะ
Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing.
การร้องก็ดีกันนะคะวันนี้ครูก็ชอบนะแต่ครูมีความรู้สึกว่า ในท่อนแรกๆอะค่ะเราไม่จำเป็นต้องลงจังหวะเป๊ะก็ได้มั้ง เราร้องให้มัน ดึงออกไปได้อีกหน่อย เลแบ็กไปได้อีกหน่อย
หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ ที่หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
เรื่องการร้องครูปอยไม่ค่อยติดขัดแล้วครูปอยเพลิน เลยไม่ได้ฟัง มันเพลินอ่ะมันเพลินแล้วเรารู้สึกว่ามันก็ผ่อนคลายไปกับอ๊อฟด้วยก็สนุกไปกับอ๊อฟด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แม้เป็นยังไงคะฝีมือแต่ละคนเนี่ยไม่เบาเลยนะเนี่ยหลังที่น้องๆได้โชว์ร้องเพลงกันครบแล้วก็ได้มีการโหวตว่าการซ้อมวันนี้เหล่าบรรดาเทรนเนอร์เขาประทับใจโชว์ไหนมากที่สุดแต่สำหรับดิฉันก็บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าเลือกไม่ถูกจริงๆ
ทีม dance มอบให้กับ ใครครับที่เป็นโชว์ดีสุดคืนนี้
โชว์สุดท้าย
โชว์สุดท้ายอ๊อฟครับ
ชอบน้องอ๊อฟตรง ความมีเสน่ห์ที่เล่นแล้วเขาก็ create ท่าได้ดีว่าแบบช่วงนี้จะเล่นคนดูให้คนดูกรี๊ดยังไงหรืออะไรประมาณนี้ที่ชอบและชอบความ relax ทั้งเพลงเลยเขารู้สึกว่าเขาผ่อนคลาย
ต่อไปทีม acting ขอมอบสุดยอดโชว์ให้แก
วี10ค่ะ
วันนี้เราเห็น การสื่อสารอารมณ์ทางสายตาทางสีหน้าการตีความของเขาการเดิน movement เขาคมเขาชัดเราก็เลยคิดว่าเราเลือกคนที่มีพัฒนาการดีกว่าเราก็เลยเลือกแอน V10
ทีมร้องครับสรุปว่า V ที่ ดีที่สุดในวันนี้คือ
V4
V4
นิวตี้เวลาเราเห็นเขาในชีวิตประจำวันปกติเนี่ยเขาก็จะเป็นอีกแบบ แต่พอถึงเวลาเข้าไปร้องแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าคลิกกับเพลงได้กับเกือบทุกแบบ
สำหรับของผมครับผมขอมอบให้กับ วี ไม่ได้เลียนแบบแต่ต้องยอมรับเขาจริงๆกับ VC ครับ นิวตี้